เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า ครับสวัสดีครับผมเจอแล้วผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูเมืองๆครับผม ก็คือแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมก่อนอื่นผมไปหาจะไคร้ข่าขมิ้นใบมะกรูดก่อนครับผมเพื่อจะมาตำน้ำพริกใส่น้ำพริกแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมไปลุยครับผมไปกันครับ น้ำกระท่วมครับผม จะไคร้ครับผมเอาไปเอาข่ากันเลยครับผมน้ำกดท่วมครับผมเจียงใหม่สารปีครับผม ไปเอาข่ากับใบมะกรูดกันเลยครับผม เอา ใบมะกรูดครับผม เลือกใบแก่ๆเลยครับผม แกงอ่อมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเมื่อกี้เขาก็ได้จะไคร้ครับ ใบมะกรูดแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปเอาข่ากันต่อครับผมครับผมข่าครับผม ครับผมนี่ได้แล้วครับผมข่า มะกรูดครับผมจะไคร้ครับผมต่อไปก็เป็นขมิ้นครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเราไปลุยกันเลยครับผม สดๆเลยครับ ครับผม ลืมเมนูหลักครับผมนี่ครับผม ใบยี่หร่าครับผม เออได้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมใบยี่หร่าครับผมได้แล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมขมิ้นครับผมอยู่กับหอเจตี้ครับผม แม่นะครับเจตี้เด้อ บอกขมิ้นเลยนะครับ นี่ครับผม ที่เรียบร้อย นี่ครับผม ขมิ้นครับผมแบบสดๆนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ครบส่วนผสมในการตำน้ำพริกแล้วครับผม ไปเอาไปเริ่มทำตำน้ำพริกแกงอ่อมกันเลยครับผมไปลุยครับผม
A few moments later.
กราบสวัสดีครับผมเจอแล้วผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกมาแล้วครับผมวันนี้เอ๋ซ่าจะมาทำเมนูเมืองเมืองครับผมวันนี้จะมาทำเมนู แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นเครื่องในหมูครับผม มีตับไตนะครับผมเนาะ หัวใจนะครับผม นี่ครับผมแม้มก็มีแล้วครับผมไส้ครับผม ครับผมก่อนอื่นเราจะไปทำครับผมเราไปดูส่วนผสมกันแล้วครับผมว่า เราทำแกงอ่อมจะมีอะไรพวกนะครับผม ครับผมส่วนผสมก็มีนะครับผมในการทำวัตถุดิบนะครับผมมีหอมแดงครับผม กระเทียมครับผมข่าครับผมข่าขมิ้นเนาะพริกครับผม ตะไคร้ครับผมนี่ครับผมฮากหอมป้อมครับผมฮากหอมป้อมแล้วก็ต้นหอมผักชีครับผม ใบมะกรูดครับผม ใบยี่หร่าครับผมนี่ครับผมส่วนผสมของการปรุงครับผมก็มีแล้วรสดีแป้งหวานครับผมน้ำมันพืชครับผมน้ำมันพืชเนี่ยไว้คั่วพริกนะครับเนาะ กะปิครับผม น้ำปลาร้าครับผมเพิ่มความนัวนะครับผมครับผมแล้วก็นี่น้ำบาดาลครับผม ส่วนผสมสำคัญที่สุดก็คือนี่ครับผมเครื่องในหมูครับผม มาเอามาซอยจิ้นหมูกันเลยครับผมวิธีแรกครับผมไปลุยครับผม ครับผมขั้นตอนแรกครับผมเอามาซอยเครื่องในหมูเลยครับผม ครับผมซอยเป็นคำๆไปนะครับผมนี่ครับ ซอยไปเรื่อยๆครับผม ใช้ได้ครับผมไส้ใหญ่มันมีนะครับผมไปซื้อมามันมีนะครับผม ก็เลยเอาตับมาเพียขึ้นนะครับผมสองอันนะครับ ไส้หวานนะครับผม ไว้พอดีคำนะครับผม นี่ครับ ผมขอตัวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรา มาทำขั้นตอนกันต่อไปแล้วครับผม ครับผมนี่ก็เป็นหัวใจนะครับผมเอาซอยปล่อยไว้นี่นะครับผมช่วยเลยครับ ซอยไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คงเป็นกระเพาะนะครับผม กระเพาะหมูครับผม นี่ครับ ซอยพอดีคำนะครับผม ที่เราจะกินนะครับผม ที่ใหญ่ไปก็เอาก็ผ่าครึ่งเลยนะครับผม นี่ก็เป็นกระเพาะนะครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เขาก็ตักใส่จานไว้แล้วครับผม นี่ครับ นี่เครื่องในเราซอยเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราไปตำน้ำพริกกันเลยครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไปเรามาตำน้ำพริกกันเลยครับผม เอาซอยหอม เนาะก็แกะเปลือกหอมแดงครับผมโอ้ปอปะทบแล้วครับผม นี่ครับผม เพื่อเราจะมาตำน้ำพริกนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ซอยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เป็นพริกแห้งนะครับผมเนาะ ผมลืมบอกนะครับผมว่ามีอย่างพ่อครับผมหางพริกแห้งครับผมไม่ได้บอกครับผมเอาใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ก่อน ครับผมตอนนี้ หอมกับ พริกแห้งเราใส่แล้วครับผมเราตำแล้วครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ตำเริ่มจะละเอียดแล้วครับผมเอามาใส่กะปิเลยครับผม นี่นะครับผมกะปิครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ตามไปครับผม ตามผสมผสมเข้ากันดีแล้วครับผม ครับผมตอนนี้กะปิหอมกับพริกแดงเข้ากันดีแล้วครับผมต่อไปเป็นจะไคร้ครับผม ข้าวตามพริกละเอียดแล้วครับผมเนาะเข้าส่วนผสมแล้วครับซอยจะไคร้แล้วครับผม นี่ครับซอย เขียนบางๆนะครับผม เขียนบางๆแล้ว ครับต่อไป ขมิ้นครับผม นี่ขมิ้นนี้เก็บสดๆแล้วครับผมจะไคร้ก็เก็บสดๆแล้วครับผม ต่อไปครับผมข่าครับผม นะครับ ไปแล้วครับผม นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอามาตำให้มันละเอียดเข้ากันแล้วครับผม ผมขอตัวตามสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับผม ครับผมตอนครับผมตอนนี้เราก็ตำส่วนผสมในการทำน้ำพริกแกงอ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะนี่นะครับผม หมกหยาบๆนะครับผมเนาะมีความอร่อยนะครับผม ต่อไปเอามาคั่วพริกคั่วเครื่องในกันเลยครับผมปั๊บครับผมเอามาคั่วพริกคั่วเครื่องในกันเลยครับผมใส่น้ำมันลงไปครับผม ใส่เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับผม พริกครับผม นี่ครับผมพริกเราตำแล้วครับผมลงไปคั่วแล้วครับผม นี่ห้ามขว้างนะครับผมเราสามารถเอาน้ำใส่ในโคกแล้วเรามาใส่นี่ได้ครับผมเนี่ยความอร่อยครับผม นี่ครับ คั่วพริกเข้าไปแล้วครับผม ต่อไปครับผมนี่ครับ เครื่องในหมูครับผมใส่ลงไปแล้วครับผม เอาคั่วให้มันหอมๆนะครับผม นี่ครับ คั่วไปให้ส่วนผสมพริกกับ หมูนะครับผมเข้ากันนะครับผม นี่ครับ ครับผม เข้ากันดีแล้วครับผมเอาเอาน้ำเติมแล้วครับผมนี่ครับ น้ำเติมลงไปแล้วครับผม นี่นะครับผม ที่ผมพูดนะครับผมน้ำในโคกครับผมนี่ครับเอาน้ำใส่ในโคกแล้วครับผม เอาเกลียวเกลียวเกลียวไปครับผมเพื่อน้ำโคกกับพริก ที่มันติดค้างในโคกแล้วผมลงมาหมดในน้ำหมดแล้วครับผมนี่ครับ นะครับผมความลำความอร่อยครับผมใส่ลงไปแล้วครับผม แล้วก็คนอีกเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงรสปรุงผักกันเลยครับผมขอตัวสักครู่นะครับผม
A few moments later.
ครับผมเอาใส่แล้วครับผม รากของป้อมกับต้นหอมครับผมเอาเอาตอกเข้ามัดเลยนะครับผมบ่ให้มันหลุดนะครับผมเอาใส่ลงไปเลยครับผม ต่อไปครับผม รสดีครับผมเอาปรุงกันเลยครับผม นี่ครับผม ประมาณช้อนครึ่งนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม แป้งหวานครับผมหรือว่าผงชูรสครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมคนครับผมคลุกเคล้าไปครับผม ต่อไปครับผมนี่ครับ น้ำปลาร้าครับผม เพื่อความนัวครับผมเล็กน้อยนะครับผม ครับคนครับผม นี่ครับปรุงไปเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรารอจิ้นมันเปื่อยแหมหน่อยนึงนะผมแล้วเรามาใส่ผักกันเลยครับผม
Two thousand years later.
ตอนนี้เราปรุงเสร็จแล้วครับผมตอนนี้น้ำเดือดเอามาใส่ผักขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมนี่ผักผักยี่หร่านะครับผม นี่ครับผม ใบมะกรูด สุดท้ายแล้วครับผมในการใส่นะครับผม ต้นหอมผักชีครับผม ซอยเลยครับผม นี่ครับ กลิ่นหอมมากๆครับผมดูดีแล้ว แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมแบบเมืองๆครับผมนี่ครับ นี่สูตรบ้านเอ๋ซ่านะครับผมเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ แล้วก็คนครับผม ใบยี่หร่าก็มีความเผ็ดนะครับผมดูครับ น่ากินมากๆครับผมสุดท้ายแล้วครับผม เพื่อความเผ็ดอีกนิดนึงนะครับผมนี่ครับ พริกดอยครับผมหรือว่าพริกกะเหรี่ยงครับผมใส่โรยลงไปแล้วครับผม นี่ครับผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอามากินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ก็คือ แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมซอกข้าวซอกปลามากินกันแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็คือแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมปลาโอ้โหไปจัดโต๊ะจัดจานไปกินกันเลยครับผม ครับ สวัสดีครับผม เจอแล้วผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม วันนี้เอ๋ซ่ามาทำเมนูแบบเมืองๆครับผมเนาะ นี่ก็เป็นแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม เครื่องในหมูครับ แบบสูตรของเอ๋ซ่านะครับผมเนาะ แบบเน้นๆครับ เนื้อเน้นๆ เครื่องในเน้นๆครับผม แบบเผ็ดๆนะครับเนาะ เป็นสูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดซับสไครบ์ผมเรื่อยมานะครับผม แต่แม้ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านเอเชียก็ดี หรือประเทศไทยก็ดี เฮาจะเป็นวัน ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มา เอฟ ซี ทุกท่าน กินข้าว ซอกข้าวซอกปลามากินกันครับ เอฟ ซี ครับผม ดูครับด้านหลังครับผม ได้ยินเสียงแล้วครับผม ฝนตกครับผม จะใหม่ น้ำมาแล้วครับผม น้ำจะท่วมแหมรอบหนึ่งอีกแล้ว อืม เอากันนะครับ เซาะมันหมูครับผม นี่ครับ เพื่อเฮาบ่หื้อข้าวติดมือนะครับผม สูสี สูสีแล้วครับผม อืม อืม มา นี่คือว่า ซอกข้าวซอกปลามากินด้วยกันนะครับผม เหมาะๆครับผม อืม พริกกะเหรี่ยงครับผม อร่อยปะ เหมาะแต๊ๆครับผม เอฟ ซี ท่าน อืม น้ำมันเข้มข้นครับผม อ่า อืม ฮ้อนอยู่นะครับผม โอ้ย <coughs> เลือด เลือด อืม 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 อ่า อืม ก็กินขิงอ่อน เอามากินขิงข่าอ่อน โอ้โห ร้อนๆเลยครับผม ฟดมาใหม่ๆแล้วครับผม ที่ก็แกงอ่อม อืม บรรยากาศเย็นๆนะครับผม มืดฟ้ามัวฝนครับผม กลัวครับ กลัวน้ำท่วมนะครับผม โอ้โห ใกล้อี้นะครับ ในสวนลำไยก็น้ำท่วมนะครับผม น้ำดำเลยครับผม นี่เขตสารภีนะครับผม ตำบลสันทรายหาวงครับผม อืม ซอสพริกก่อนครับ ซอสพริกก่อน อืม เข้ากันครับผม อืมครับ มันจะมีความเผ็ดหลายอย่างครับผมมีพริกแห้งที่เราตำน้ำพริกไปแล้ว ใบยี่หร่าผมแล้วก็พริกกะเหรี่ยงครับผมพริกดอยครับ โอ้โห ครบเหมาะ อืม โอ้ เหมาะแจ๊ะเหมาะว่ะ อืม อืม ใบยี่หร่าครับผม อืม สุดยอดครับผม อืม ไปทำก็ได้ครับพี่ครับผมไม่ยุ่งยากครับผมสูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ง่ายๆโอ้โห บริครับผม อืมพริกเดี๋ยวก่อนนะครับ อืม คลุกพริกเข้าไปแล้วแซ่บเอาครับ อืมพริก อืม จ้ะ แบบกูดครับผมอืม โอ้ ดูดเข้าดีนะครับผมสีครับแกงอ่อมเนี่ย อืม นัวครับผม อืม ม้ามครับผม อืม ละลายในปากครับผม เนาะ อืม อ๋ออ๋อ ใบยี่หร่าครับผม โอ้โหผมเผ็ดนี่เหมือนต้องพูดถึงครับ อืม อืม เหมาะครับผมกับแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม เหมาะครับผม ที่จริงนะครับผมจะข้นๆหน่อยนะครับผม ใส่น้ำพริกหน่อยแล้วก็จะมีเลือดเนาะใส่เข้าไปผมจะมีความเข้มข้นเหมือนกับน้ำตกนะครับผมแต่ผมมาใส่ครับคุณเอซ่ามาใส่ครับผม เพราะว่า ใช้กับน้ำพริกพอกับข้นแล้วครับ ครับผม อืม คุณมาพอจะนะครับผม สุดยอดอร่อยอิ่มครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งครับผมเพื่อมีเสียงเตือนดังกิ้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 งครับผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับเอ๋ซ่าชวนแดก ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ในคลิปนี้กับแกงอ่อมเครื่องในหมูของเมืองเมืองสูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะเหมาะครับผมในเมนูนี้ คลิปหน้าอยากจะดีครับผม เอ๋ซ่าจะมาทำอย่างหรือว่ามากินอย่างนะครับผมขอบคุณติดตามชมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สุดยอดครับผม เยี่ยม